สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดตั๋วกาชากันทั้ง 6 ID นะครับ ก็เป็นตั๋วกาชาจาก Stage Event นะตอนนี้ก็ยังเป็นการเพิ่มโอกาสครับ ตัวโคนี่นักเรียนนะครับ แล้วก็แซลลี่นักเรียนนะครับ สูตรเดิมนะครับ เห็นมีหลายคนนะครับ บอกว่าทำตามเราได้นะ คือเข้าเกมมานะครับ ให้ตัวละครเนี่ยมันเป็นบราวน์นักเรียน hyper นะครับ หรือว่าเป็นโคนี่นักเรียน hyper นะส่วนใหญ่เนี่ยบราวน์นักเรียน hyper จะบอกกันว่าได้มูนเบสบอลนะ แต่ถ้าเกิดเป็นโคนี่นักเรียน hyper นะครับ จะได้เป็นแซลลี่นักเรียนนะ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ คือบอกไปแล้วมีคนทำตามเนี่ย คือแค่เห็นมีคนเปิดได้กันครึ่งหนึ่งนี่ก็ดีใจเลยนะ ผมเห็นมีคนได้นะครับ โอเค ID หลักนะครับ มีอยู่16ใบเปิดได้3รอบจัดเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไร เฮ้ยแต่มีบางคนบอกว่าเขายกเลิก6ทีด้วยนะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ยกเลิก6ปีเอ้ยยกเลิก6ทีนะครับ ตามครบรอบ6ปีเกม LINE Rangers นะครับ แซลลี่ตะบองเพชร ก็ยังไม่ค่อยได้ใช้งานอยู่ดีนะครับ ขอเพิ่ม ระดับขึ้นไปเป็นการยกเลิก6ครั้งนะครับ ขอหน่อยตัวใหม่อะไรก็ได้นะครับ ขอมูนเบสบอลก็ได้แซลลี่โอ้โหอุตส่าห์ตัวเหลืองๆมาละ ใกล้เคียงแล้วนะใกล้เคียงแล้วนะ4 5 6โอ้โห3รอบ ID นี้นะครับเดี๋ยวก็คงจะเปิดด้วยรูบี้อีกนะ เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับปิดลีก PVP โอ้โหเกลือมาก ID หลัก มาเปิดกันต่อที่ ID 2 นะครับ ID นี้มีมูนเบสบอลแล้วนะฉะนั้นอยากได้แซลลี่นักเรียนนะครับโอเคมี16ใบ เราจะยกเลิกเพิ่มเข้าไปด้วยนะ เอาตามความเชื่อนะครับจัดให้หมดเลย เผื่อมันจะได้กับเขาบ้างแซลลี่นักเรียนมาหน่อย ID นี้นะครับตัวอื่นๆนี่ไม่มีตัวอะไรต้องการแล้วนะ ฮึบ ลุงเค ไปต่อครับ จัดมาหน่อยแซลลี่โหเดี๋ยวไม่มีตัวรีวิวนะโคนี่นักเรียนนี่ก็ได้นะ ID นี้ยังไม่มีนะครับโคนี่นักเรียนนะครับแซลลี่นักเรียนจัดมาโอ้โหตะบองเพชรนี่มาบ่อยมากรอบสุดท้ายโอ้โห รอบที่แล้วที่เปิดมาเนี่ยมีได้ ID หนึ่งนะ แต่ว่าเป็นแค่ดาวินชีนะครับแต่ก็โอเคนะ รอบสุดท้ายของ ID 2ฮึบโอ้โหอุตส่าห์เป็นมูลนาวิกโยธินตั้งงั้นนะ มาเปิดกันต่อที่ ID 3 นะครับ ID นี้มีโคนี่นักเรียนแล้วก็ต้องเอาเป็นซัลลี่นะครับกับมูนเบสบอล มี16ใบเหมือนกันจัดเลยครับไม่ยกเลิกแล้ว โอ้โหยกเลิกนี้ไม่มาเลยนะ ตัวแรกขอหน่อยตัวก๊อปปี้นี่ดีใจอยู่นะ ID นี้ฮึบ โอ้โหบราวเทพสุด เฮ้ยได้ตัวดีอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเพราะว่า ID นี้มีคีริวนะ ตัวชนมีคีริวนี่จบเลยนะครับไม่ต้องหาตัวอื่นแล้วนะ รอบที่2มาโอ้โห บ่นเยอะอีกแล้วโดนใบเหลืองซะเลยรอบที่3จะใบแดงใช่ไหมเนี่ย ตัวสุดท้ายขอเถอะ ตัวก๊อปปี้ก็ยังดีนะ ID นี้ จัดมาดีๆหน่อยโอ้โห ซ้ำอ่ะ <laughs> ซ้ำใช่ไหม ID นี้มีคนที่นักเรียนแล้ว โอ้โห อันนี้ผมเข้าเกมมาเป็นราวนักเรียนร่าง hyper ครับเดี๋ยวขอดูนิดนึง เรามีแล้วใช่ไหมเนี่ยมีแล้วนะครับได้ซ้ำมา โอ้โหตัวเกมใจร้ายไปไหม มาเปิดกันต่อที่ ID 4นะครับโอ้โห ID 3ซ้ำอ่ะเอามาให้ ID อื่นนี่แบบจะดีใจมากนะID นี้มีแค่12ใบนะครับ โอเคลุยกันเลยครับ2ใบไม่ใช่ดิ10ใบนะครับ2รอบก็เสียวได้นะครับ โคนี่นักเรียนมา ID นี้โอเคนะฮึบ โอ้โหซันนี่เด็กอนุบาลสูตรมาจนได้ครับโอ้โห อันนี้ผมเข้าเกมครับเป็นตัวโคนี่นักเรียนร่าง hyper นะ มาจนได้นะครับตั๋วพาโชคจริงๆอ่ะจัดไปอีกหนึ่งรอบ โอ้โหอันนี้สุดจริง อ่ะมีตัวรีวิวมีตัวเจ๋งใช้งานแล้วนะครับ ID 4ก็จะแข็งแกร่งขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นทิ้งทวนโอ้โหโคนี่นะนึกว่าจะเป็นโคนี่นักเรียนนะครับโอเคได้แล้วนะครับตัวโคนี่ไม่ใช่ดิเซรีนักเรียนนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยทำคลิปรีวิวให้ดูแล้วกันนะ นี่ครับสุดยอดล็อกก่อนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเปิดกันที่ ID 5นะครับ มาเปิดกันต่อที่ ID 5นะครับ ได้แล้วนะครับ ID 4สบายใจแล้วนะครับก็เดี๋ยวมีตัวรีวิว ID นี้มี13ใบนะครับได้เปิด2รอบจัดเลยดีกว่า อ่ะยังมี Ranger อีกหลายตัวนะครับของ ID นี้ที่อยากได้นะครับ แต่ขอตัวใหม่จะดีกว่า ID จะได้แข็งแกร่งมากกว่านี้นะครับมาหน่อยโอ้โหโคนี่บิดลูกโป่งนะครับ ก็ยังใช้ได้นะถ้าเกิดเป็นร่าง Ultra ครับเปิดด้วย Ultra เนี่ย หลีกเพชร3เพชร2ครับก็ยังใช้ได้นะถ้าไม่มีตัวชนนะครับ โอ้โหได้ตัวซ้ำอีกแล้วนะ มาเปิดกันที่ ID 6นะครับเป็น ID สุดท้ายแล้วนะครับ ID นี้นะครับโอ้โหมี9ใบ แสดงว่าคำนวณผิดพลาดไปสักนิดหนึ่งนะสำหรับ ID 6นะครับคือตอนแรกตั้งใจว่าน่าจะมีสัก10ใบนะ ไม่เป็นไรครับ9ใบก็ เปิด1รอบครับรอบเดียวเสียวได้จัดมา โอ้โห เอามาทำไมเนี่ย เป็นกบแดง8ดาวนี่ยังโอเคหน่อยนะID นี้ก็ค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆครับ รูบี้นะครับอาจจะไม่เปิดแล้วนะครับเพราะว่าผมตั้งใจว่าจะเก็บรูบี้ให้ได้สัก 1,500 นะครับเป็นอย่างน้อยนะก่อนโคโรโบจะมานะครับซึ่งพอมีเวลาเยอะแยะอยู่เหมือนกันนะเรื่องของเลเวลนะครับก็อัพได้อีกนิดหน่อยแล้วนะตอนนี้ก็ ยังไม่ถึง1สัปดาห์นะผมเริ่มเล่นเมื่อวันอาทิตย์นะครับ ID นี้นะครับ วันเสาร์ที่สร้าง ID นะครับแต่ว่าสร้างมาตอนปิดลีก PVP นะครับเดี๋ยวไปเล่น PVP ปิดท้ายกันสักนิดนึงนะครับวันนี้วันปิดลีกนะ เอาให้จบสัก เงินสาไอ้ทอง3จะได้ไหมเนี่ย มาโอเคทีมนี้นี่คนนี้นักเรียนใช่ไหมเนี่ย โอ้โห แล้วผมจะยิงเข้าไหม เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ ว่าการมี ตัวใหม่เนี่ยมันเจ๋งสักแค่ไหนนะครับเพียงแต่ว่าเขาเป็นแค่ ร่าง8ดาวธรรมดามี skill 1นะ โอเคเดี๋ยวมาวัดกันดูครับผมยังไม่ได้อัพป้อมเลยนะ คือเล่น PVP เนี่ยป้อมมันอาจจะไม่ค่อยมีปัญหามากนักนะครับอย่าให้ศัตรูเนี่ยพัดเราเข้าป้อมแค่นั้นเองป้อมอาจจะบึ้มเองได้เลยนะ เอาชนะได้อยู่ครับ โอเคเขา buff อมตะอยู่นะ แต่ไม่มีฮิวเลือดนะครับฮิวเลือดนี่น่าจะอยู่ใน skill ที่2นะครับ เดี๋ยวสงสัย ID 3นี่ผมปั้นมา2ตัวเลยดีกว่านะ เผื่อจะช่วยทีมได้ดีนะครับ ด่านปกติเดี๋ยวค่อยไต่นะเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์มันเป็นวันคูณทุกอย่างละเดี๋ยวผมก็จะ วิ่งเข้าหาแซลลี่แล้วนะครับมีคนถามว่าพี่ไม่ไปปลดปล่อยไม่ไปช่วยแซลลี่เหรอช่วยนะครับรอจังหวะเล่นอยู่นะ คือมันต้องเล่นไปให้ถึงด่าน193ให้ได้ไวที่สุดนะครับเพื่อที่จะอัปเกรด item นะ วันนี้ปิดลีกด้วยนะครับ แต่คิดว่าน่าจะไหวนะครับ โอเคเดี๋ยวลองเล่นดูครับสักชนะอีกสัก 2-3 ตานะครับก็ น่าจะขึ้นอีกหนึ่งลีกโอ้โห ID นี้สร้างมานานแล้วเนี่ย เฮ้ยผมว่าน่าจะสู้ยากนะครับ มีแชมเปญโอ้โหยิงตายหมดนะเนี่ยเดี๋ยวลองดูแล้วกัน โอเคตัดไปครับ ก็เอาผู้พิทักษ์มาช่วยนะ แถวๆนี้นะครับ ช่วยได้อยู่ โอเคมาดูกันครับ ตัวอมตะผมก็ไม่มีนะมีแค่นี้ครับแต่ก็ยังจะสู้ <laughs> มีมูนเบสบอลครับ มูนเบสบอล damage น่าจะได้อยู่คืออันเนี้ยผมเพิ่งเกียร์เลยนะว่าแบบลุ้นครับใช้คำว่าลุ้นเกียร์ดีกว่าลุ้นว่าเกียร์ของฝั่งตรงข้ามเขาเนี่ยอาจจะยังไม่มีเกียร์ที่ดีนักนะครับเฮ้ยแต่ ID สร้างมานานเนี่ยมันควรจะต้องมีเกียร์ที่ดีแล้วนะ นี่ครับบราวหัวขโมยนะครับใครที่ถามเข้ามาว่ายังใช้งานได้อยู่ไหมใช้ได้อยู่นะ โอ้แต่ดูแล้วนะครับตัวที่ยืนได้นานเนี่ยเป็นเจ้ามูนเบสบอลนะครับ นี่ ID นี้เขาสร้างมานานแล้วตั้งแต่โคโลโบแมสไรเดอร์นะครับตุลาคมนะ ก็ปีกว่าแล้วนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะเพียงแต่ว่ามันตายง่ายนะครับ Mask Rider Build เนี่ยหาเกียร์ใส่ก็ยากเพราะว่ามันตายง่ายครับแต่ว่าตัวมันเองเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่นะ คือมันก็ยังเป็นตัวที่ทำ damage ทะลุอมตะอยู่นะครับตัว Mask Rider Build เนี่ย แล้วก็ buff cri นะครับอย่างน้อยๆก็เอาไว้เล่นนะครับ stage พิเศษนะครับเล่นได้นะ เล่นใน stage จุตินะครับก็ได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่า cri บอสนะครับมันก็ได้อยู่นะครับตี guild raid ก็ได้นะตัวพวกทาง cri นะครับยังเอาไว้ใช้ได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่า PVP เนี่ย มันมีความโหดลดน้อยลงนะครับค่อนข้างจะเยอะมากแล้วนะ ทีมนี้มันจะมีตัวไหนที่ผมเนี่ยสู้ไม่ได้บ้างเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ นี่ครับพกไปเลยทุกทีม เดี๋ยวค่อยอัปเกรดก่อนตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปอัปเกรดอะไรมากมายนะครับ ป้อมนี่ยังเป็นป้อมเด็กน้อยอยู่เลยนะ อากบ ผมจะเก็บเอาไว้นะรอจนกว่าจะได้ตัวที่ดีที่สุดนะอย่างดาวินชีนะครับผมก็ยังไม่ปั้นนะคือผมนี่คือจริงๆเนี่ยมันควรจะต้องปั้นครับดาวินชีเนี่ยลีกแถวนี้เนี่ยจะช่วยได้ดีมากเพียงแต่ว่าดาวินชีนะครับร่าง8ดาวธรรมดาเนี่ยเขาก็สามารถก๊อปปี้ได้แล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ออกมาตายซะก่อนนะแค่นั้นเองนะ โอ้โหลำบากอยู่เหมือนกันนะผมอาศัยมูนเบสบอลค่อนข้างจะเยอะนะครับ ข้างหลังนะครับเสือขาวมีคนถามว่ามันมีดียังไงมันมีดีตรงยิงกระเด็นนะลีกแถวๆนี้นะครับมันถือว่ายังยิงกระเด็นได้ดีนะครับ โอ้โหผมสู้ตัวพวกนี้ไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยทีเดียว อัดป้อมไป ด้วย item นะครับ ที่ง่อยเปรี้ย โอ้โหไอตัวนี้มี damage นะผมจำได้นะครับ damage สายไหวพริบนะครับแม้ว่ามันจะอ่อนนะแต่อย่างที่บอกครับว่า ในลีกแถวๆนี้เนี่ย Ranger นะครับยังใช้งานได้ดีในหลายๆตัวนะ อ่ะเรียบร้อยครับคืออย่าให้ประชิดป้อมโอ้โหเห็นแววแล้ว ว่าน่าจะสู้ไม่ได้นะครับ อ่ะไม่เป็นไรก็ประมาณนี้แล้วกันนะถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะครับใช้สูตรนะเข้าเกมมาให้เป็นบราวน์นักเรียน hyper นะครับหรือว่าเป็นโคนี่นักเรียน hyper นะก็ได้มา2 ID เลยนะครับโดยเฉพาะ ID 4 นี่แจ่มมากเลยทีเดียวนะส่วน ID 6 นะครับก็ค่อยๆปั้นกันต่อไปนะคือมีเวลาอีกยาวนานนะครับอย่างที่ผมบอกว่า ID นี้ผมตั้งใจว่าจะปั้นนะครับเก็บสะสม ruby นะครับเพื่อไปสุ่มในรอบ collabo นะฉะนั้นรอบนี้คงจะเปิดด้วยตั๋วอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวดูตั๋ว ตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมคงเอาตั๋วจากภารกิจนะครับเดี๋ยวคงจะไล่เก็บนะครับในส่วนของวัสดุตรงนี้นะแล้วเดี๋ยว20ใบนะครับเอาไว้ลุ้นนะครับนี่ดีกว่า เผื่อจะได้บอสจระเข้นะครับหรือว่ามูดุริยางนะครับมันก็จะทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้นะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ